สวัสดีค่ะ ช่วงล้านนาพาชม วันนี้อยู่กับน้องแอมนะคะ จะพามาดูของสวยๆ งามๆ ของตกแต่งบ้าน ที่ร้าน Carpet N Decor ค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องแอมก็อยู่กับคุณธนพลนะคะ สวัสดี
ค่ะสวัสดีครับ
ทำไมถึงมาตั้งอยู่โรงแรม คอปนอตคะ
เพราะว่าแรกผมอยู่ที่ช่างคลานนะที่นู่นอยู่ประมาณ10กว่าปี แล้วผมไม่เคยได้เปิดที่โรงแรมแต่อันนี้ครั้งแรกที่เปิดโรงแรม ลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ทางร้านมีสินค้าอะไรบ้างคะ
ร้านมีพรมจากท่อมือนะครับพรมมาจากอินเดียปากีสถานอิหร่านแล้วก็ตุรกี ใช่ที่นี่รับซ่อมแล้วก็ซักด้วยนะครับสมมติว่าพรมเป็นเปื้อนอะไร ขาดอะไรซ่อมได้ด้วยซักได้ด้วยครับ
แล้วพรมแต่ละชนิด ต่างกันยังไงคะ
พรมต่างกันเพราะว่าพรมต้องทำจากมือด้วยแล้วก็ เป็นขนสัตว์แล้วก็เป็นซิลค์แท้100%
คุณธนพลมีวิธีการแนะนำการรักษาพรมเบื้องต้นยังไงคะ
เริ่มต้นก็ดูดฝุ่นธรรมดาเป็น 3-4 ปีจะซักครั้งเดียว ไม่ได้ซักบ่อยๆครับ พรมอันนี้ มาจากอัฟกานิสถาน อันนี้เป็นขนสัตว์ ที่สีเขียวเขียวเป็นขนสัตว์แล้วก็สีขาวขาว เป็นซิลค์แท้
ค่ะ แล้วทางฝั่งนู้นเป็นของตกแต่งบ้าน นำมาจากประเทศอะไรคะ
ครับ อันนี้มาจากกัชเมียร์นะครับอันนี้ เรียกว่าเพเปอร์มาเช่
ค่ะสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมท่านใดสนใจ ติดต่อมาทางที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณธนพลมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ